สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มฮูตีในเยเมนได้จัดการประชุมลับกับทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็กลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์วางแผนยกระดับการสู้กับอิสราเอลพร้อมรับมือการโจมตีเมืองราฟานะครับแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮูตีในประเทศเยเมนเปิดเผยว่าได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมลับดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอนโดยกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ที่เข้าร่วมหารือมีทั้งกลุ่มฮามาสกลุ่มยิฮัดอิสลามและแนวร่วมประชาชนปลดปล่อยปาเลสไตน์ โดยการประชุมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการวางแนวทางและกลไกการประสานงานเพื่อยกระดับการต่อต้านอิสราเอลที่ยังคงเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง นอกจากกลุ่มติดอาวุธทั้งสี่กลุ่มยังได้หารือกันถึงแผนรับมือปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้อนุมัติแผนการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้แล้วแม้ยังไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการเจรจาหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันก็ตามขณะที่ทางด้านพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ เตือนว่าขณะนี้อิสราเอลนั้นกำลังเผชิญศึกหลายด้านที่มีความเชื่อมโยงขึ้นทั้งทางทิศใต้ในฉนวนกาซาที่กวาดล้างกลุ่มฮามาสยังดำเนินต่อไปและพรมแดนทางตอนเหนือที่กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ยิงจรวดโจมตีข้ามพรมแดนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีเขตเวสต์แบงก์โดยทางด้านพลโทฮาเลวีได้เตือนหน่วยงานความมั่นคงจะต้องยกระดับการเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงนี้ซึ่งเป็นเดือนรอมฎอนซึ่งกลุ่มฮามาสพยายามสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงที่นครเยรูซาเล็มล่าสุดนั้นยังมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านอิสราเอลนั้นก็ยังคงที่จะเปิดโอกาสในการเจรจากับกลุ่มฮามาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีการยุติหยุดยิงในช่วงเดือนรอมฎอนแม้ว่าความพยายามก่อนหน้านี้นั้นจะล้มเหลวไปแล้วหลายรอบก็ตามแต่พวกเขานั้นยังบอกว่าต้องการที่จะให้ทางด้านกลุ่มฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันกันออกมาก่อนแล้วก็จะเข้าสู่การหยุดยิงแต่ว่ากลุ่มฮามาสก็ไม่ยอมนะครับหากไม่มีการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษแล้วก็หยุดยิงกันเสียให้เรียบร้อยก็จะไม่มีการปล่อยตัวประกันกันออกมาซึ่งตรงนี้เองนะครับยังคงเป็นเงื่อนไขที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มที่ให้การสนับสนุนฮามาสนั้นเนี่ยได้รวมตัวกันแล้วก็มีการประชุมลับเพื่อรับมือกับทางด้านอิสราเอลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง THA Internews ยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ